Flying Tiger ที่สวีเดนช่วง Halloween เขาขายอะไรบ้างวันนี้พามาดูกันค่ะไหนๆพามาดูแล้วก็จะบอกราคาเป็นเงินไทยด้วยนะ จะได้ไปเปรียบเทียบว่าถูกหรือแพงกว่าที่เมืองไทยเทียนไฟฟ้ารูปโครงกระดูกนะน่ารักดีอยู่ที่
เชิง
418 บาท เทียนหัวกะโหลก 3 อัน 140 บาท ส่วนอันนี้จะเป็นแก้วน้ำหรือแจกันก็ได้ค่ะ 250 หมอนรูปผีน้อยลดราคาเหลือ 300 มาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า ก็จะเป็นแก้วน้ำเซรามิกรูปทรงต่างๆ อันนี้ก็จะเหมือนกับหม้อของแม่มดใช่ไหมอยู่ที่ 313 บาท ผีน้อยก็ฟักทองน่ารักมากเป็นเซรามิกนะไว้ใส่เทียนข้างในก็ตกอันที่ประมาณ 300 กว่าบาท ส่วนอันนี้เป็นงานศิลปะลูกชายชอบมากซื้อกลับบ้านแล้วลูกชาย love เลย มีสีมาให้มีพู่กันมาให้ตกอันละ 140 บาท พวกฟักทองพลาสติกดิฉันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันซื้อไปแล้วมันดูแบบว่าเป็นขยะได้อะก็มีของกระจุกกระจิกนิดหน่อยนะ
แล้ว
ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็นรูปทรงฟักทองนะ อันนี้เป็นแก้วน้ำตกอันละ150ประมาณนั้นนะน่ารักมาก แล้วก็มีแก้วน้ำที่เราซื้อกลับบ้านนะคะ อันนี้น่ารักมากทุกคนเป็นแก้ว และอีกไม่กี่เดือนก็ถึงเทศกาลคริสต์มาสที่ Flying Tiger เขาก็เอาของคริสต์มาสมาลงแล้วเรียบร้อยนี่ปากกา gingerbread น่ารักปะด้ามละ70 บาท น่ารักเวอร์ ก็ไม่ได้มีแค่ของแต่งบ้านก็ยังมีของแต่งตัว accessory ตุ้มหูสร้อยข้อมือสร้อยคอ แก้วน้ำก็ยังมีไม่เลิกนะ เออเหมือนจะเน้นไปที่แก้วเซรามิกมากกว่า ก็ตกใบละประมาณ 250 อ่ะ Flying Tiger ที่สวีเดนก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะไปเดินเล่นที่เมืองไทยกันมาบ้างแล้วนะ อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ เขาก็เอาของคริสต์มาสมาลงนะคะ อันนี้เป็นแก้วที่ไว้ทำ hot chocolate นะ มี hot chocolate แถมให้ด้วยข้างในนะ อยู่ที่ประมาณ 250 ใครอยากรู้ว่าสวีเดนมีอะไรอีกคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะ